ชีวิตคนเรามันมีทั้งความมหัศจรรย์แล้วก็ความน่าทึ่งอยู่ในตัวเองนะครับ มันมักจะมีเรื่องราวของความขัดแย้งในจังหวะความพอดี อย่างเช่น ในตอนที่ผมเริ่มรู้สึกว่า ผมเริ่มที่จะมองเห็นหนทางแล้วก็วิธีการในการใช้ชีวิตให้มันดีขึ้นนะก็มักจะเป็นช่วงเวลาที่ผมต้องเผชิญกับปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆมากมาย ถ้าวิธีคิดง่ายๆแบบเดิมของผม ผมก็จะบอกว่า โอ้ อันนี้มันเป็นกรรมเก่า เมื่อก่อนก็ดิ่งไปกับคำว่าชดใช้เหมือนกับว่าเราจะต้องใช้ชีวิตอย่างเจ็บปวดทุกข์ทรมานไปเรื่อยๆ จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรม คราวนี้ผมก็มาพิจารณาในแง่มุมของวิทยาศาสตร์ทางจิต ก็พิจารณาว่าคำว่ากรรมเนี่ยมันคืออะไร เฮ้ย มันก็เป็นการกระทำของเรานี่นา ดังนั้นถ้าเราเปลี่ยนการกระทำก็เท่ากับว่าผลลัพธ์มันก็ต้องเปลี่ยน ก็มาถึงอีกคำคำหนึ่งคำว่าทำไมทำดีแล้วไม่ได้ดี ผมอาจจะมีเวลาในการอ่านหนังสือก่อนสอบแค่เพียงหนึ่งหรือสองสัปดาห์ แต่เทอมหนึ่งเนี่ยมัน สามสี่ เดือน ระบบจิตที่เราเรียนรู้ สามสี่ เดือนเนี่ยกับระบบจิตที่เริ่มพึ่งพาการอ่านหนังสือเพียงหนึ่งอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยนะครับ มันไล่ตามกันไม่ทัน ดังนั้นไอ้ระบบจิตอันเดิมที่เราคุ้นเคยแล้วยังส่งผลกับเราเนี่ย มันก็ส่งผลอยู่เรื่อยๆ แต่เราเริ่มปฏิเสธผลของมันไงครับ เราเริ่มรับไม่ได้ เหตุการณ์ที่เราเคยคิดว่าเรารับได้ เราอยู่กับมันได้ แล้วก็ไม่รู้สึกทุกข์ทรมานใจอะไร แต่พอเรามาเริ่มฝึกฝนจิต เราเริ่มเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่เนี่ย เราปฏิเสธสิ่งนั้น สิ่งนั้นที่เคยอยู่กับเรา แล้วเราก็ทุกข์ใจมานานเนี่ย มันจึงเพิ่มดีกรีระดับความทุกข์ขึ้นมา เห็นไหมครับว่า มันไม่ได้มีอะไรใหม่ๆมาบดขยี้เรา แต่มันเป็นผลแห่งการกระทำในอดีต หลายคนเริ่มที่จะเห็นช่องทางในการใช้ชีวิตที่มันดีขึ้น และคุณก็จะเริ่มรู้ว่า เออ ทำไมชีวิตช่วงนี้ดูมันลำบาก ดูมันแบบหงุดหงิด แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องแสดงความยินดีที่มีคนจำนวนมากที่เรียนรู้ในระบบของยกจิตยกใจยกชีวิตเนี่ย ตื่นรู้ขึ้นมา คือ เห็นความเป็นตัวเองในผู้อื่น จากที่คุ้นเคยกับความรู้สึกไม่ได้ดังใจ ทำไมคนนั้นคนนี้ทำแล้วไม่ถูกใจเรา วันนี้นักเรียนหลายคนมากเลย จากการฝึก จากการโค้ชส่วนตัว Dialogue Coaching แม้กระทั่งเรียนในคอร์สต่างๆ สูงสุดก็คือร่วมเดินทางไปกับโค้ชไปใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ย เขาได้เห็นความเป็นตัวเอง ทั้งในแง่มุมที่ดีและไม่ดีในตัวตนของผู้อื่น ว่าจะเป็นสามีภรรยาคนรอบตัว และมันเกิดสภาวะเห็นความจริง ต้องบอกว่ากว่าที่คนคนหนึ่งจะเห็นความเป็นตัวเอง ทั้งในแง่ที่ดีและไม่ดีในตัวตนของผู้อื่น และเกิดการยอมรับ แล้วก็น้อมนำสิ่งที่ควรจะทำมาปฏิบัติปรับปรุงตัวเนี่ย ต้องใช้ความพยายาม ความอดทนอดกลั้น และที่สำคัญต้องแวดล้อมไปด้วยกัลยาณมิตรนะครับ คุณจะต้องยอมรับความปรารถนาดี และก็ความหวังดีของผู้อื่นจากการที่คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ พูดง่ายๆคือเข้าไปอยู่ในคลื่นความถี่แบบเดียวกันกับกลุ่มกัลยาณมิตรทั้งหลายนะครับ จึงจะยอมรับและก็น้อมนำการปฏิบัติเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเองมาสู่ชีวิตที่ดีได้ ขอบคุณทุกคนครับ